สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าปลูกควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็มาลอยกัดนะครับผม เป็นกัด อาดินนะครับ เป็นกัดตาดิน จะลอยหาวัวนะครับลงเล่ก่อนเนี่ยลอยในต่างนี้นะครับผมลอยในต่างเรือ เดี๋ยววัวเจ้ามาเล่วัวเจ้านะครับเพราะว่าเรือวิ่งวัวเจ้าต้องมาเล่เล็ก ไม่ว่างดีนะครับผม ก็ตกลงลอยก่อนนะครับอาวัว เดี๋ยวลอยกัดก้นนะครับผม กระผมก็ว่างกัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาถึงตรงนี้พอดีเลยครับถึงเตปลาลก พอดีเลยนะครับผม ตรงตั้มเกลืองไม้ไปครับตัวเรือวิ่ง นี่นะครับผมกัด ก็ลอยเต็ดไม่เร็วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับต้นเจ้า ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ สวัสดีครับผมต้นเจ้าเจ้าก็มาตึงปลาปลูเลยนะครับผมหัวลุง นี่ก็เวลาตีห้านะครับผม เดี๋ยวมาเลกัดกันนะครับ ว่าจะได้ปลากี่ตัววันนี้ ครับก็เก็บมาทักปักเร็วนะครับผม ก็เกือบอ้วนเร็วนะครับ ก็ได้มาเป็นหนึ่งตัวเลยนะครับผม เป็นปลาดุกนะครับ ตัวเล็กที่ได้ ได้มาหนึ่งตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเลขกันโตนะครับ ครับผมก็ไม่ค่อยได้แต่เลยนะครับ ก็ดูมาจ้ามเก๋ๆจ้ามอ้วนเลยนี่ได้เปิดมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็นปลาดุกลาวนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวไปเลขกันโตนะครับ ครับผมก็ได้เปิดอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นนะครับตัวนี้ เป็นปลาดุกเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผม ได้สามตัวเร็วนะครับ เดี๋ยวไปเลขกันโตนะครับผม ครับผมนี่ก็ได้เปิดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ได้เปิมปลาดุกมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็ได้เป็นปลาดุกตายสามตัวเลยนะครับ น่าจะเอาตำปลาลาไว้กินแล้วกันว่าได้ไหมมัก กัดก็เกือบหมดเลยนะครับเนาะเก้าเก้า ยังหนึ่งงัวเลยนะครับผม กลับผมนี่ก็น่าจะเป็นตัวทุดตายแล้วนะครับ ว่ามดกัดแล้วนะครับ ยกเล่เลียวไม้เลย ก็น่าจะได้ปลาตะลิดเป็นตัวทุดตายนะครับผม เดี๋ยวไปเล่ปลากันที่บ้านนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว ครับก็มาตึงตาเรือเลยนะครับผม นี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ก็ได้เป็นปลาดุกสี่ตัวนะครับแล้วก็ได้เป็นปลาตะลิดหนึ่งตัว ได้ปลาดุกเป็นหนึ่งตัวนะครับผม นี่เต่านี้ก็ พอได้กินแล้วนะครับนี่ปลาตำลาตามตัวนี้สี่ตัวนี่ปลาตะลิด ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งหากินแบบบานๆวิถีชีวิตแบบคนป่าพรุควนเคร็งนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมก็สวัสดีครับผม